สวัสดีครับ จับตารอบทิศกับผมเชื้อสารมาแล้วครับ พื้นที่ของข่าวจากทั่วไทยส่งตรงจากศูนย์ข่าว ThaiPBS นะครับ ปี 2564 อาจจะเป็นอีกปีที่ชาวบ้านเขาต้องกังวล และเจ้าหน้าที่ต้องทำงานกันหนักหน่อยนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยพบว่าเป้าหมายนั้นเป็นกลุ่มผู้ที่ถืออาวุธมากขึ้นด้วย คุณติชิลาพุทธสารพันธ์ไปคุยกับนักวิชาการครับที่ได้สะท้อนว่ากระบวนการพูดคุยสันติภาพในระดับพื้นที่ยังเป็นการขับเคลื่อนที่ขาดความสมดุลอยู่ครับ
ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่หากย้อนมองสถานการณ์ความรุนแรงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี 2564 จากข้อมูลของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ หรือ Deep South Watch กลับพบว่าเหตุความรุนแรงเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับปี 2563 ปัจจัยหลักเกิดจากการใช้ยุทธการทางทหารตอบโต้ทั้งจากฝ่ายรัฐและกลุ่มผู้คิดต่างทำให้ในปี 2564 เป้าหมายที่ถืออาวุธเพิ่มขึ้น45%จากปี 2563 อยู่ที่35%ขณะที่เป้าหมายพลเรือนในปีนี้ลดลงอยู่ที่52%จากเดิมปี 2563 อยู่ที่65%ซึ่งความผันแปรของสถานการณ์ความรุนแรงสะท้อนว่าเหตุความไม่สงบอย่างไม่แน่นอนซับซ้อนและยังมีโอกาสที่จะมีอัตราเร่งการขยายตัว
พอปีนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่ามันมีการปิดล้อมตรวจค้นมีการดำเนินการวิสามัญฆาตกรรมเยอะนะครับนะฮะ แล้วก็มีการปฏิบัติการตอบโต้นะฮะ ก็เลยเหตุการณ์ก็สูงขึ้นนะครับปีนี้นะจนถึงปลายปีนี้ผมคิดว่าน่าจะเห็นได้ชัดว่า ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยเทียบดูแล้วเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้การเดินหน้ากระบวนการพูดคุยสันติภาพระหว่างคณะพูดคุยสันติสุขและกลุ่ม BRN ในช่วงปีที่ผ่านมาเกิดการชะงักและแม้ว่าจะมีการเปิดพื้นที่พูดคุยกันในส่วนของคณะทำงานระดับพื้นที่ของภาครัฐและเครือข่ายภาคประชาชนแต่ในปีของ BRN หรือผู้เห็นต่างกลุ่มอื่นทั้งในและนอกพื้นที่ยังไม่มีการเปิดให้สามารถสื่อสารหรือพูดคุยกัน โดยเฉพาะในประเด็นทางการเมืองทำให้การสร้างสันติภาพไม่สมดุล
แม้แต่ฝ่ายขบวนการเองก็ไม่มีพื้นที่หรือว่าก็ไม่มีกลไกที่จะจัดการพบปะกับประชาชนอย่างเป็นทางการ นะครับ ด้วยเหตุเนี่ยก็คือว่า สำหรับผมนะ ถ้าดูความคืบหน้าในปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเปรียบกับรถยนต์นะ เหมือนกับว่า โลทางขวา ขับเคลื่อนนะครับแต่โลอีกฝ่ายหนึ่งไม่ขับเคลื่อนแหละ ก็เลย ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเป็น <laughs> เวียนไปที่เดียวใช่ไหมครับมันกับมันจะเป็นโลขั้นเดียวนะครับก็เลยถามว่ามีความคืบหน้ามันก็ความคืบหน้าแบบนั้นแหละ
ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาลายู ซึ่งเป็นผู้แปลเอกสารและแถลงการของกลุ่ม BRN แสดงความเห็นว่าการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพ รัฐควรเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายผู้คิดต่างได้สื่อสาร หรือรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนโดยตรงในพื้นที่ และต้องมีการรับรองความปลอดภัยให้กลุ่มคนเหล่านี้เพื่อสร้างพื้นที่กลาง อีกทั้งคู่เจรจาก็ต้องยอมประนีประนอม ถอยคนละก้าวเพื่อหาทางออกร่วมกัน เพื่อให้การพูดคุยสันติภาพที่จะกลับมาหารือรอบใหม่กลางปีหน้ามีความชัดเจนมากขึ้น ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน